บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ใครที่รอคอยติดตามการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ล่าสุดนะคะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็มีการนัดประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการด่วนค่ะในวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้และที่สำคัญนะคะลุ้นอนุมัติในการแจกเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะตั้งแต่อายุ 16 ปีถึง 59 ปีกลุ่มบุคคลทั่วไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะคุณอนุวัฒน์จัดให้ชัดเจนในประเด็นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ตเฟส3มาแล้วนะครับทุกคน วันจันทร์นี้นะจันทร์ที่ 10 มีนาคม นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะกรรมการ กระตุ้นเศรษฐกิจคุยเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ กรอบยังเป็นไปตามเดิม ก็คือจะได้ประมาณสักเมษาพฤษภามิถุนาอยู่ในกรอบนี้ไตรมาสที่ 2 เหมือนเดิม แต่รายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามวันที่ 10 ทีเดียวเลยนะอ้าวแต่ว่าเฟส3เตรียมตัวนะครับอ๋อลืมบอกไปได้เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยรอไปดูแล้วกันว่าเอ๊ะจะให้ใช้ในแค่เขตอำเภอตามบัตรประชาชน หรือจะขยายขึ้น ร้านค้าทุกสิ่งทุกอย่างรอก่อนเนาะรอวันที่ 10แล้วจ้ะ
เงินหมื่นเฟส 3 สิ้นสุดการรอคอยค่ะคุณผู้ชมมีข่าวดีออกมาแล้วจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งมีการรายงานถึงความคืบหน้าในวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้จะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 สำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสถานะณปัจจุบันนี้อยู่ในขั้นตอนที่ 3 อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์และที่สำคัญค่ะเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 กลุ่มอายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 59 ปีนะคะรวมไปถึงหลายคนรอลุ้นพื้นที่ในการใช้จ่ายและในส่วนของการแลกเป็นเงินสดค่ะว่าเฟส 3 จะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการใช้จ่ายหรือไม่วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าแล้วก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท 10 มีนาคมนี้นายกรัฐมนตรีเตรียมแถลงแจกเงินหมื่นลุ้นไปพร้อมๆกันติดตามกันเลยค่ะ
ทีมงานก็ส่งเข้ามาตอนนี้เลยนะครับว่าวันจันทร์นี้ ฟังให้ดีนะฮะท่านผู้ชมครับวันจันทร์นี้ครับนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในโครงการเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครั้งที่ 1ประจำปีนี้ครับเวลา 10 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ถามต่อนะเฟส 3เฟส 3เฟส 3ได้หรือยังกลุ่มเปราะบางได้ไปแล้วกลุ่ม60 พลัสได้ไปแล้วเฟส 3นี่ท่านผู้ชมฟังวันจันทร์นี้นะ
ความคืบหน้าออกมาล่าสุดนะคะสำหรับการเดินหน้าแจกเงิน 10,000 บาทในส่วนของเฟสที่ 3 สำหรับบุคคลที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในช่วงอายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 59 ปี ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ 8 มีนาคม 2568 ก็มีรายงานจากทำเนียบรัฐบาล ในการแจ้งข่าวว่าในวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะ เตรียมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1/2568 ในเวลา 10 นาฬิกาที่ตึกภักดีบดินทร์นะคะทำเนียบรัฐบาล คาดว่าจะมีการพิจารณาโครงการการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตด้วยการแจกเงิน 10,000 บาท ให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 3 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่มีการอัปเดตสถานะขึ้นอยู่ในขั้นตอนที่ 3 อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ หากทางรัฐบาลเปิดสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็รับเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเหมือนกับเฟสที่ 2 ได้เลยนะคะ ส่วนความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันถึงประเด็นนี้ การแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ให้กับบุคคลทั่วไปอายุ 16 ปีถึง 59 ปี ที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจำนวน 16 ล้านคน ภายในไตรมาสที่ 2 ในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนเตรียมทดสอบระบบในเดือนมีนาคมนี้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ